สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ กับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนบันบานด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ อังคารที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ้าว คลิปนี้พูดถึงอะไรดี ก็บอกไปแล้วในคลิปฟันธงนะครับ ก็คือ มาจัดทัพกันหน่อยนะครับ ระหว่างลิเวอร์พูลกับลีดส์พรุ่งนี้นะ ผมขออนุญาตเน้นไปที่ลิเวอร์พูลด้วยกันลีดส์ก็คงจะเป็นชุดเดิมๆในวันที่แพ้แมนยูนั่นแหละนะครับ พวกราฟินญาพวกอะไรที่เป็นตัวสำรองก็อาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเท่านั้นเองนะครับ เกมที่แอนฟิลด์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ตีสองสี่สิบห้านาที ลิเวอร์พูลมีภารกิจสำคัญต้องบอกว่าเหมือนนัดชิงนัดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ไม่แตกต่างจากเกมคาราบาวครับนัดชิงที่จะเตะกับเชลซีในวันอาทิตย์หน้าที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะครับ ก็คือการที่จะต้องเก็บสามคะแนนให้ได้เหนือผู้มาเยือนอย่างยุงทองนะครับแม่ที่สำคัญก็แอบหวั่นๆอยู่เล็กน้อยตรงที่ว่าลีดส์เนี่ยเล่นได้ดีกับแมนยูในช่วงหนึ่ง แต่มันก็ดีไม่สุดนะครับ มันดีไม่สุดสุดท้ายก็โดนปีศาจแดงถล่มไปคาบ้านนะครับ รวมสองนัดเนี่ยรู้สึกจะโดนแมนยูยิงไปเก้าลูกมั้งสำหรับลีดส์แปดหรือเก้าลูกนี่แหละนะครับ รวมนัดเปิดฤดูกาลด้วย เพราะฉะนั้นมาเจอกับลิเวอร์พูลในช่วงนี้ที่ต้องการสามแต้ม โดยส่วนตัวผมนะ ผมไม่รู้ว่าแฟนทีมอื่นจะคิดยังไงอาจจะมองว่าผมอวยลิเวอร์พูลหรืออะไรก็แล้วแต่ท่าน แต่ว่าสำหรับผมมุมมองว่าสามแต้มจะเป็นของลิเวอร์พูลแน่นอน อย่างที่ผมเคยสรุปให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันไปแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลมีคะแนนตามหลังแมนซิตี้อยู่ หก คะแนนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคืนวันพรุ่งนี้สามารถเอาชนะลีดส์ได้ช่องว่างจะเหลือแค่สามแต้มนั่นคือจะกลับมาสู่การลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวตอนนี้ผมยังใช้คำเดิมคือการลุ้นแชมป์ช่องว่างเปิดมากขึ้น เปิดมากขึ้นกว่าก่อนที่ช่วงก่อนนั้นที่ลิเวอร์พูลตามหลังถึง สิบสอง คะแนน และบางช่วงที่แมนซิตี้ลงเล่นก่อนก็เคยถูกนำถึง สิบสี่ แต้ม เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่เอาไม่ได้แล้วนะครับ สามคะแนนที่ลิเวอร์พูลจะต้องเก็บให้ได้เนี่ย มันก็จะต้องเกี่ยวข้องกับการจัดทัพของเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกัน เพราะว่าอะไรครับ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ห้าทุ่มครึ่ง ลิเวอร์พูลจะเล่นนัดชิงชนะเลิศกับเชลซีที่เวมบลีย์เอายังไงดีล่ะครับ ตอนนี้เท่าที่ เจ เค เปิดเผยข้อมูลออกมานะครับ ดิโอโก้ โชต้ากับโรเบโต ฟิร์มิโนดูดีขึ้นครับ ดูดีขึ้น แต่ว่าเกมกับลีดส์เนี่ย เจ เค คงไม่เสี่ยงแน่นอน เอาไปลุ้นกันว่าในเกมนัดชิงคาราบาวครับกับเชลซีจะมีชื่อไหม เจ เค บอกว่าจะพยายามทำให้ทั้งสองคนมีส่วนร่วมในเกมนัดชิง แต่เกมเกมกับลีดส์ก็เหมือนนัดชิงนัดหนึ่งเหมือนกัน เพราะนั้นเท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเรานับตัวสำรองในเกมกับ เกมกับใครล่าสุดเกมกับนอริชล่าสุดโดยเฉพาะครึ่งหลัง เราจะเห็นว่ากองหน้าตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาแล้ว แม้ว่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรมากแต่เขาก็ถือว่าเป็นมหาเทพคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือดิวอกโอริกี้แค่ฝ่าเท้าเขาสัมผัสลงมาที่พื้นสนาม <laughs> ลิเวอร์พูลก็ได้ประตูแล้วทั้งที่ยังไม่ต้องสัมผัสบอลด้วยซ้ำอ่านี่เป็นเป็นวลีที่คุยกันสนุกสนุกนะครับอย่าไปซีเรียสมากเนาะ วันนั้นคืนนี้ผมว่า โอริกี้จะมีส่วนร่วมกับเกม ที่แอนฟิลด์ที่จะแข่งกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ การจัดทัพของ เจ เค อาจจะขัดใจ อาจจะขัดใจเพื่อนๆอาจจะขัดใจท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแต่ผมเชื่อว่า เกมนี้ เจ เค ก็คงจะมองคุยกับลูกทีมว่าเฮ้ยนี่มันก็เหมือนนัดชิงนัดหนึ่งนะโอกาสในการลุ้นแชมป์กลับมาแล้วนะเราต้องจัดหนักจัดเต็มลงไปเล่นตามเกมของตัวเองและเก็บสามแต้มกลับมาให้ได้ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงตามคาดที่ผมเดาใจของ เจ เค จะมีใครบ้างนะครับไล่กันตั้งแต่ผู้รักษาประตูนะครับอาริซอนเบเกอร์ น่าจะยังลงทำหน้าที่ต่อไป กองหลังนะครับเฟอร์กิลฟานไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้ น่าจะได้ลงมาประสานงานร่วมกันนะครับในเกมกับ ลีดส์ยูไนเต็ด ฝั่งซ้ายเชื่อว่าแอนดรูโรเบอร์สันน่าจะได้กลับลงมาประจำการอีกครั้งหนึ่งรวมถึงทางฝั่งขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็น่าจะได้กลับลงมาประจำการเช่นเดียวกัน นะครับ กองกลางผมเชื่อว่า เจ เค จะเลือกใช้ฟาบินโญ เตียโก้คันทาร่าและจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับหรือถ้า เฮนโดไม่ลง ก็อาจจะเป็นเจ้าฮาวิเอเลียตหรืออาจจะเอาเฮนโดไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมแทนที่ฟาบินโญแล้วเอาฮาวิเอเลียตลงมาก็เป็นได้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดนี้ครับเฮนเดอร์สันฟาบินโญและเตียโก้คันทาร่านี่คือกองกลางที่ผมคิดว่า เจ เค จะจัดในคืนวันพรุ่งนี้นะครับส่วนกองหน้า ผมแอบคิดเล็กๆว่ามาเน่จะโดน drop เป็นตัวสำรองนะครับ ให้ซาดิโอมาเน่ ขอไปครับให้ดิวอกโอริกี้ลงมาเล่นเป็นกองหน้าตัวกลาง ซ้ายหลุยส์ดิอาซขวาโมซาร่าเชื่อแบบนั้นครับผมเชื่อแบบนั้นเดี๋ยวดูกันว่าการเดาครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่าการเดาเพราะตอนนี้ตัวเลือกของ เจ เค ค่อนข้างมากแล้วนโยบายของ เจ เค เขาก็เคยให้สัมภาษณ์แล้วว่า จะพยายามให้นักเตะที่สมบูรณ์ที่มีร่างกายสมบูรณ์เนี่ยนะครับได้มีส่วนร่วมกับเกม ทุกคนนะครับเกมนัดที่แล้วออกเลตแชมเบอร์เลนเกต้าได้โอกาสก่อนเพื่อนผลงานก็ไม่ค่อยพีคก็โดนเปลี่ยนออกเพราะนั้นอาจต้องให้คนอื่นๆลงมาเล่นแทนนะครับเพราะนี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ผมคิดว่า เจ เค น่าจะจัดลงแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเมื่อถึงเวลาคิกออฟ ตัวผู้เล่นประกาศออกมาจะเป็นใครลงพวกเราก็ต้องมาส่งกำลังใจเชียร์เช่นเดียวกันเพราะนี่คือภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเหล่าเดอะค็อปทั่วโลกถ้าไม่เอานัดนี้แล้วจะไปเอานัดไหนนะครับแล้วอย่าลืมนะครับพอลิเวอร์พูลแข่งนัดนี้ปุ๊บ สมมติว่าลิเวอร์พูลชนะได้ เกมวันสุดสัปดาห์ลิเวอร์พูลจะไปเล่นชิงนัดชิงคาราบาวคัพกับเชลซีแต่แมนซิตี้เนี่ยมีภารกิจจะลงเล่นนัดที่ ยี่สิบเจ็ด ไปเยือนกูดิสันพาร์คซึ่งก็สนามอยู่ใกล้ๆกับแอนฟิลด์ครับไม่รู้ว่า รัศมีความอำมหิตจากแอนฟิลด์มันจะแผ่ปกคลุมมายังกูดิสันพาร์คแล้วทำให้นักเตะของเชลซีเอ่อนักเตะของเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับเล่นได้อย่างคึกคักเล่นได้อย่าง ฮึกเหิมหรือเปล่าหรือจะโดนแมนซิตี้บุกมายิงไส้แตกคากูดิสันพาร์คอันนั้นก็ไม่ทราบได้ <laughs> ก็ต้องไปรอลุ้นกันเนาะเอาเป็นว่า สั้นๆง่ายๆแต่เพียงเท่านี้แล้วกันกับการคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงระหว่าง ของลิเวอร์พูลนะครับที่จะเปิดแอนฟิลด์เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดวันนี้พูด สับไปสับมายังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันเพราะว่ามันมาคุยช่วงเลิกงานนะครับแล้วก็เสียงรถเสียงอะไรวุ้นวิ่งวุ้นวิ่งคนมาซื้อลูกชิ้นด้วยนะครับก็พยายามที่จะแยกโสตประสาทแล้วก็มาสื่อสารให้กับเพื่อนๆได้เข้าใจ <laughs> เอาเป็นว่าเข้าใจผมนะเออเดาใจ เจ เค ว่าสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลจะเจอกับลีดส์พรุ่งนี้มีใครบ้าง นะครับ และแม้ว่าผมจะเดาผิดทุกคนเลยก็ช่างหัวมันเอาเป็นว่าขอแค่ ชนะก็พอแล้วเดี๋ยวส่วนพรุ่งนี้ค่อยมาฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมีสามคู่รวมถึงลิเวอร์พูลกับลีดส์ด้วยนะครับเดี๋ยวมีใครบ้างมีพวกสเปอร์เบอร์ลี่วัตฟอร์ดอะไรพวกนี้ลงสนามด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาฟันธงใส่สกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับคืนวันพรุ่งนี้ผมไม่พากแชมเปี้ยนส์ลีกครับเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่ได้แข่งแต่ผมจะไปพากพรีเมียร์ลีกจุกรู <laughs> ยิ่งยงยอดบัวงามก็มาสวัสดีครับ